ขณะที่ครอบครัวคนผิวขาวกำลังมีความสุขในการถ่ายรูปครอบครัว เด็กชายผิวดำที่เพิ่งถูกนำมาอุปการะ แต่กลับต้องมองด้วยความอิจฉาตาลุกเป็นไฟ
男孩却羡慕着。
แต่ในขณะนั้น
这时，女主人
แม่บ้านเรียกเขาให้มาถ่ายรูปด้วยกัน
合拍，
แม้ว่าจะยากจะเชื่อ
置信，
แต่เขาก็ลุกขึ้นและทักทายนักถ่ายภาพ
摄影师打过招呼后，
ยืนอยู่ข้างๆครอบครัวอย่างระมัดระวัง
旁边
พร้อมกับเสียงชัตเตอร์ของกล้อง
响起了一声定格。
เด็กชายผิวดำที่สูงใหญ่คนนี้
男孩
ได้สัมผัสถึงความอบอุ่นของบ้านเป็นครั้งแรก และโชคชะตาของเขาก็จะเปลี่ยนไปเพราะครอบครัวนี้ เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง
彻底
นี่คือภาพยนตร์ที่สร้างจากเหตุการณ์จริง
而成的电影。
ไมเคิลแม้จะอายุเพียงสิบหกปีแต่สูงถึง
只有十六岁，
สอง เมตรน้ำหนักของเขาก็หนักถึง
两米，
สามร้อย กว่ากิโลกรัม
轻。
อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่เพราะสภาพครอบครัวที่ดี
条件优导致
ตรงกันข้ามเขาเริ่มใช้ชีวิตที่ยากลำบากตั้งแต่เกิด
生
ต้องใช้ชีวิตอย่างพลัดพรากเพราะพ่อทิ้งพวกเขาไปตั้งแต่ยังเด็ก
生活，他们
แม่ของเขายังเป็นคนติดยาเสพติด
君子
ดังนั้นรัฐบาลจึงพรากสิทธิการเลี้ยงดูเด็กทั้งหมดของเธอไป
权
ก็แบบนี้ไมเคิลและพี่น้องอีกสิบกว่าคน
兄弟姐妹
ถูกส่งไปอยู่ในครอบครัวต่างๆ
家庭。
อย่างไรก็ตามในเวลาเพียงไม่กี่ปีเขาก็ถูกส่งคืนอย่างต่อเนื่อง
时间里
เพราะกินมากเกินไป
多不一样。
แต่เมื่อเปรียบเทียบกับพี่น้องคนอื่นๆ
兄弟姐妹
ครั้งนี้ไมเคิลถือว่าค่อนข้างโชคดีเพราะพ่อบุญธรรมเป็นคนใจดีเขาหวังว่าจะสามารถช่วยให้ไมเคิลมีโอกาสไปโรงเรียน
较幸运，善良的人学的机会，
ดังนั้นทั้งสองจึงมาที่
一起来到
โรงเรียนคริสต์ใกล้เคียง
教会学校，
ครูที่รับผิดชอบต้อนรับพวกเขาคือโค้ชฟุตบอลอเมริกัน
篮球教练
ในตอนแรกเขาไม่ต้องการรับไมเคิลเลยเพราะในโรงเรียนนี้มีแต่คนผิวขาวเป็นหลัก
接收麦克，都是白
อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นนอกหน้าต่าง
到窗外
ไมเคิลที่กำลังเล่นบาสเกตบอลเพราะเบื่อ
迈克尔
เขาก็เปลี่ยนใจทันที
变了主
ที่แท้ไมเคิลแม้จะตัวใหญ่ แต่เขาก็คล่องแคล่วเหมือนฮงจินเป่า
虽然身材金
ไม่เพียงแต่เขาเลี้ยงบอลได้คล่อง
过人灵
อาคาร การยิงและดังนั้นง่ายดายเหมือนปอกกล้วย โค้ชประหลาดใจกับพรสวรรค์ด้านกีฬา
手到擒运动天
ดังนั้นเขาจึงแนะนำเขาให้กับผู้อำนวยการ
给了校长，
อย่างไรก็ตามครูทุกคนรวมถึงผู้อำนวยการ
所有老师
กลับไม่เห็นด้วยกับการสมัครของเขา เพราะเอกสารแสดงว่าเขามี
他的申请
ไอ คิว เพียง แปดสิบ
只有八十，
และคะแนนในทุกวิชาก็ไม่ผ่าน
成绩都不合
ไม่มีโรงเรียนไหนที่ยินดีรับเด็กที่เป็นปัญหาแบบนี้
会愿意胖手山。
ผู้อำนวยการยังพูดตรงๆกับโค้ชว่า
对教练说：“
ฉันรู้ว่าคุณสนใจในความสามารถด้านกีฬาเขา
动能
แต่ถ้าหากวิชาการไม่ดี
文化课不行，
เขาก็จะไม่มีโอกาสเข้าร่วมกีฬาเลย
机会都
แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นความจริง
事实的确如此。
แต่โค้ชกลับบอกว่าไม่ต้องพูดถึงความจริง
但教练事实
การรับไมเคิลเข้าศึกษาก็เป็นการเลือกที่ถูกต้องเพราะเราเป็นโรงเรียนของโบสถ์
确的选我们是教会
พระเจ้าคงต้องการให้โอกาสเด็กที่โชคร้าย
孩子一次
เมื่อเขาได้ย้ายออกจากพระเจ้าแล้ว
搬出了
คุณครูคนอื่นๆก็ต้องยอมรับ
不答应。
และแบบนี้ไมเคิลโชคดีได้เข้าเรียน
幸运的
อย่างไรก็ตามในชั้นเรียนแรกของเขาเขาก็ต้องเจอกับการสอบวัดระดับ
摩迪
ในระหว่างการส่งกระดาษสอบ
的过程
เด็กสาวที่นั่งข้างหน้าไม่ชอบไมเคิลอย่างมากเพราะเธอพบว่าเท้าของเด็กตัวใหญ่คนนี้
嫌弃麦克大块
กลับใหญ่กว่าหัวของเธอเสียอีกแต่ไมเคิลกลับไม่สนใจ
自己的头迈克尔并
แต่กลับตั้งใจรับกระดาษสอบ
接过了
ไม่นานการทดสอบในชั้นเรียนก็สิ้นสุดลง แต่เมื่อคนอื่นๆส่งกระดาษสอบและออกไป
测试交卷里
ไมเคิลกลับนั่งอยู่ที่นั่งโดยไม่ขยับเขยื้อน
上迟迟
คุณครูคิดว่าเขากำลังตรวจสอบครั้งสุดท้าย
最后的
บีใช้ไฟฉายสีกองไฟดีน้ำแข็งที่ละลาย ซึ่งไม่เกี่ยวโดยไม่
没
โดยไม่คาด
คาดคิดเขาไม่ได้ตอบคำถามแม้แต่ข้อเดียว
ของลำต้นไม้โอไม่เกี่ยวข้องกับการออกซิเดชัน
คำถามนั้นน่าจะหมายถึงปัญหาทางเคมีหรือปัญหาการเผาไหม้ที่เกี่ยวข้องกับบารอมิเตอร์และโวลต์มิเตอร์
ซึ่งไม่เกี่ยวข้อง เมดบิลิน เทอร์โมมิเตอร์และแสงแสง
เขาแค่วาดภาพง่ายๆบนกระดาษสอบ
一人一船
ฉากที่มีคนหนึ่งคนและเรือหนึ่งลำ
浮是
ราวกับเป็นภาพสะท้อนที่แท้จริงที่สุดของความเหงาในใจของเขา
麦克
ในตอนกลางคืนไมเคิลนอนอยู่บนโซฟาที่บ้านของพ่อบุญธรรม
突然楼上
จู่ๆก็มีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงจากชั้นบน เพราะในใจของเขา
不愿
แม่บุญธรรมไม่ต้องการเลี้ยงดูเขาอีกต่อไปในฐานะภาระ
养
แม้ว่าพ่อบุญธรรมจะยังคงโต้แย้งด้วยเหตุผล ฉันคิดว่ามันจบไปนานแล้ว แต่ไมเคิลรู้
自己是再次主动
ว่าเขาถึงเวลาต้องออกไปอีกครั้ง ดังนั้นในวันถัดไปยังไม่สว่าง
他就唯一一件
เขาจึงถือเสื้อผ้าที่เปลี่ยนได้เพียงชิ้นเดียว
乘坐最早一班的公交来到了学校的体育场，
ขึ้นรถบัสเที่ยวแรก มาถึงโรงยิมของโรงเรียน
但他并不是为了
แต่เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อดูการแข่งขันแต่รอให้การแข่งขันจบเพื่อเก็บป๊อปคอร์นที่คนอื่นเหลือไว้มากิน
而是等比赛结束去捡别人吃剩的爆米花充饥。而到了晚上，他又来到公共洗衣房，
รอจนถึงตอนกลางคืนเขาจะมาที่ห้องซักผ้าสาธารณะอีกครั้ง
在这里不仅可以
ที่นี่ไม่เพียงแต่สามารถนอนขดตัวได้ทั้งคืน
还能从以下
แต่ยังสามารถใช้เครื่องซักผ้าของคนอื่นได้
免费清洗自己的衣服。
ซักเสื้อผ้าของตัวเองฟรี
本以为要这样一直流浪下去，
เดิมที่คิดว่าจะต้องเร่ร่อนแบบนี้ต่อไป
但命运却再一次
แต่โชคชะตาก็ได้นำแสงสว่างมาให้เขาอีกครั้ง
天空飘着
คืนนี้ท้องฟ้ามีฝนตกปรอยๆ
空气似乎变得冰冷起来，迈克尔却只能穿着
อากาศดูเหมือนจะเริ่มเย็นลง ไมเคิลกลับใส่เสื้อแขนสั้นที่ซักจนซีด
没有光亮
เดินอยู่บนถนนที่มืดมิดและไม่มีทิศทาง
路上。就在这时，一辆豪车停在远处，
ในขณะนั้นรถหรูคันหนึ่งจอดอยู่ไม่ไกล
随后善意的询问
จากนั้นก็ถามเขาด้วยความหวังดีว่าจะไปไหน
要去哪里。在听说他要去
เมื่อได้ยินว่าเขาจะไปสนามกีฬา
安妮立刻意识
แอนนี่ก็รู้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง
因为体育馆此时
เพราะสนามกีฬานั้นปิดไปแล้วในตอนนี้
关闭，于是又追问他为什么要去那。
ดังนั้นเธอจึงถามเขาอีกครั้งว่าทำไมถึงต้องไปที่นั่น
面对陌生人的咄咄逼人，
เมื่อเผชิญหน้ากับผู้หญิงแปลกหน้าที่คุกคามด้วยคำพูด
迈克尔只能小心翼翼地说出了实情。
ไมเคิลจึงต้องพูดความจริงออกมาอย่างระมัดระวัง
今晚没地方可去，
คืนนี้ฉันไม่มีที่ไป
只能到那里
จึงต้องไปที่นั่นเพื่อหาที่นอนชั่วคราว
听到这话，安妮瞬间
เมื่อได้ยินเช่นนั้นแอนนี่ก็รู้สึกสงสารทันที
她决定暂时收留这
เธอตัดสินใจที่จะให้ที่พักชั่วคราวกับเด็กชายที่น่าสงสารคนนี้หนึ่งคืน
可怜的女孩而她之所以
และเหตุผลที่เธอทำเช่นนี้
因为先前小儿子
ก็เพราะลูกชายคนเล็กเคยบอกเธอมาก่อน
迈克尔是新转来的
ไมเคิลเป็นนักเรียนใหม่ที่ย้ายมา แต่เพราะผิวสีดำและรูปร่างสูงใหญ่
黑皮肤且身形高大，经常被同学们无视
มักถูกเพื่อนร่วมชั้นมองข้ามหรือเยาะเย้ย
只有小儿子
มีเพียงลูกชายคนเล็กที่เป็นนักสังคมที่กล้าหาญ
社交好表达过善意。
ที่แสดงความมีน้ำใจและช่วยเหลือเขา
后，
ไม่นานหลังจากนั้นรถยนต์ก็จอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
在了堂皇的别墅面前，
ที่วิลล่าหรูหราสง่างาม
看着眼前的奢华，
เมื่อมองเห็นความหรูหราตรงหน้าไมเคิลรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน
如梦，因为他从未见过
เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นที่อยู่อาศัยที่หรูหราเช่นนี้มาก่อน
而安妮在向他介绍
และแอนนี่ได้แนะนำไมเคิลให้ลูกสาวฟังแล้ว
迈克尔
ก็ได้นำไมเคิลไปนั่งที่โซฟาในห้องนั่งเล่น เพราะห้องนอนแขกที่เหลืออยู่เต็มไปด้วยข้าวของ
谨慎的随后，他又告诉
หลังจากนั้นเธอก็บอกไมเคิลถึงตำแหน่งของห้องน้ำ
表示
และบอกว่าหากมีความต้องการอะไรสามารถขึ้นมาหาเธอได้ตลอดเวลา
需求随时上门找。然而刚回到楼上，
อย่างไรก็ตามพอกลับขึ้นไปข้างบน
他就开始
เธอก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับความมีพระสิทธิ์ของตัวเอง
因为他害怕
เพราะว่าเธอกลัวว่าการกระทำดีของเธอ
为家庭带来
จะนำมาซึ่งการขโมยที่ไร้ความปราณีให้กับครอบครัว
毕竟他们对迈克尔
ในที่สุดพวกเขาก็ไม่เข้าใจไมเคิล
然而事实证明，
อย่างไรก็ตามความจริงพิสูจน์แล้วว่า
他小人之心
เธอคิดร้ายกับเขาอย่างไม่เป็นธรรม
第二天一早，他发现迈克尔
เช้าวันถัดมา เธอพบว่าไมเคิลไม่เพียงแต่ไม่ได้ขโมยของแต่กลับจัดเตียงให้เรียบร้อยและทำความสะอาดพื้น
反而把床单收拾整齐，扫干净，一声不吭的悄悄
โดยไม่พูดอะไรเขาได้ออกไปเงียบๆเนื่องจากความรู้สึกผิดและความมีน้ำใจในตัวเขา
出于一己的以及安妮赶紧出门将迈克尔
แอนนี่รีบออกไปเรียกไมเคิลกลับมา
由于今天
เนื่องจากวันนี้ตรงกับวันขอบคุณพระเจ้า
感恩节，所以中午
ดังนั้นในช่วงเที่ยง
安妮准备了
แอนนี่เตรียมอาหารมื้อใหญ่โตไว้บนโต๊ะ
然而迈克尔却只敢盛了一点米饭，
อย่างไรก็ตามไมเคิลกลับกล้าตักข้าวเพียงนิดเดียว
生怕又吃太多被再次讨厌。
กลัวว่าจะถูกเกลียดอีกเพราะกินมากเกินไป
不仅如此，
ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อคนอื่นๆถืออาหาร
他们端着食物，放松的窝在沙发上电视里看电视时，
นั่งผ่อนคลายอยู่บนโซฟากินไปดูทีวีไป
只有他默默坐在餐桌旁
มีเพียงเขาที่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารอย่างเหงาๆกินอาหารคนเดียว
餐。安妮见状，直接关掉了电视，
แอนนี่เห็นดังนั้นจึงปิดทีวีทันที
随后将所有食物搬到了餐桌上，而其他人也都跟着
จากนั้นเธอจึงยกอาหารทั้งหมดไปที่โต๊ะอาหาร และคนอื่นๆก็เดินตามมาที่โต๊ะอาหารเช่นกัน
接着，一家人开始牵手祈祷。
จากนั้นครอบครัวเริ่มจับมือกันเพื่ออธิษฐาน
这时，姐姐主动向迈克尔伸出了手，于是迈克尔也将手伸
ในขณะนั้นพี่สาวได้ยื่นมือไปหาไมเคิล ดังนั้นไมเคิลจึงยื่นมือไปด้วย
听着安妮的
ขณะที่ฟังคำอธิษฐานของแอนนี่
他不可置信
เขายากจะเชื่อและแอบลืมตาขึ้น
睁开眼，这一刻就像在做梦。
ช่วงเวลานี้เหมือนกับอยู่ในความฝัน เมื่อวานนี้เขายังไม่มีบ้านต้องเร่ร่อนอยู่บนถนน
就在昨天，他还归街头，而今天他却真实的感受到了家的温暖。
แต่วันนี้เขากลับรู้สึกถึงความอบอุ่นของบ้านอย่างแท้จริง
饭后，
หลังอาหารแอนนี่เตรียมที่จะให้ไมเคิล
购买几
ซื้อเสื้อผ้าใหม่สักสองสามชุด
新衣服，他不想
เขาไม่อยากให้แอนนี่และครอบครัวต้องใช้จ่ายเพื่อเขาอีก
家为于是坚称
ดังนั้นเขาจึงยืนยันว่าที่บ้านยังมีเสื้อผ้าอยู่
家里
อย่างไรก็ตามแอนนี่จึงทำได้เพียงตามคำแนะนำของเขา
无奈按照他的指引来到了城市的另一边。
มาที่อีกด้านของเมือง
随着
ขณะที่รถหรูของพวกเขาจอดอยู่ในย่านที่เก่าแก่
豪车在旁边减速停下，立即
ทันใดนั้นก็มีแก๊งวัยรุ่นผิวดำกลุ่มหนึ่งเข้ามา
黑人小混混不怀好意
แววตาที่ไม่ดี
迈克尔
ไมเคิลรู้ดีว่าแก๊งนี้อันตรายและสกปรกแค่ไหน
多危险
ดังนั้นเมื่อแอนนี่ปลดเข็มขัดนิรภัยและเตรียมลงจากรถ
所以当安妮解开安全带准备下车时，他立刻制止了
เขาก็รีบห้ามเธอทันที
紧接着独自来到记忆中的
จากนั้นเขาก็เดินไปที่บ้านในความทรงจำคนเดียว แต่ที่นี่กลับเปลี่ยนไปมากแล้ว
然而这里早已物是人非，房子被封封锁，
บ้านถูกปิดผนึกและแม่ก็ไม่รู้ไปไหน
不知去向。就这样，他彻底和亲生母亲断了联系。从此绵长的人生只是孤独在回来处，
และแบบนี้เขาก็ขาดการติดต่อกับแม่แท้ๆอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่นั้นมาชีวิตที่ยาวนานของเขามีเพียงเส้นทางกลับบ้านไม่มีที่ไปอีกแล้ว
独自在角落消化掉所有空虚情绪后，迈克尔
หลังจากที่เขานั่งอยู่ในมุมและกลืนกินอารมณ์ขมขื่นทั้งหมด ไมเคิลกลับขึ้นไปที่รถอีกครั้ง
到车上，
เพื่อไม่ให้แอนนี่กังวลเขายังแกล้งทำเป็นไม่สนใจพูดว่า
担心，他假装不在意地说：“
แม่ไม่อยู่ที่บ้านอาจจะย้ายไปแล้ว
母亲在加拿大走了。”
ในชั่วพริบตาแอนนี่ก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
一瞬间，安妮就明白发生了什么，但她也知道
แต่เธอก็รู้ว่า คำปลอบใจจะทำให้เกิดความเศร้าเพิ่มขึ้นเท่านั้น
因此
ดังนั้นเธอจึงไม่พูดอะไรเลย แต่พาไมเคิลไปที่ห้างสรรพสินค้าข้างเคียงโดยตรง
而是直接商场。
เนื่องจากที่นี่เป็นเขตของคนผิวดำ
这里是黑人的地盘，
ดังนั้นแอนนี่จึงรู้สึกกลัวเล็กน้อย
安妮不免有些害怕，但迈克尔却安慰她说：“
แต่ไมเคิลกลับปลอบเธอว่า คุณไม่ต้องกังวลฉันจะปกป้องคุณ
我会保护你的。”
ไม่นานพวกเขาก็มาถึงร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง
服装店，
เลือกเสื้อยืดไซส์ใหญ่หลายตัวในครั้งเดียว
T 恤。
วันถัดมาแอนนี่พาลูกสองคนไปโรงเรียน
第二天，安妮送两个孩子上学，
มองดูเด็กโตและเด็กเล็กใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข
看着大一小小家，
เธอรู้สึกซาบซึ้งและมีความสุขมากเพื่อให้ความสุขนี้ดำเนินต่อไป
非常感动，非常欣慰。持续下去，
คืนนั้นเธอจึงเชิญไมเคิลให้อยู่ต่ออย่างถาวร
住下。
เมื่อไมเคิลตอบรับอย่างยินดีเธอจึงรีบจัดห้องแขกและจัดเตียงใหม่
答应后，对这个新床，
มองดูแอนนี่ที่ยุ่งอยู่ในห้อง
安妮
ไมเคิลรู้สึกซาบซึ้งและพูดออกมา
句
ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยมีแบบนี้เลย
前我没有过这个。
ตอนแรกแอนนี่คิดว่าเขาพูดถึง
安妮还以为他说的是
ไม่มีห้องที่เป็นของตัวเอง
房间，
ไม่คิดเลยว่าความหมายของเขาคือ
竟然是
ไม่เคยมีเตียงที่เป็นของตัวเอง
自己的床。
สิ่งนี้ทำให้แอนนี่รู้สึกจมูกแสบเพราะว่าเธอไม่กล้าจินตนาการถึงเด็กชายที่น่าสงสารคนนี้
酸，想象这个可怜的男孩
ว่าเขาได้ประสบกับความทุกข์ยากในชีวิตมากแค่ไหน
经历了多少人间疾苦。
เมื่อปัญหาความหิวโหยได้รับการแก้ไข
解决后，
ไมเคิลในที่สุดก็เริ่มสนใจการเรียน
终于兴趣
ผลการเรียนก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
提升
และการเพิ่มขึ้นของคะแนนวิชาสังคม
提高，
ยังทำให้เขามีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลอเมริกันในฤดูใบไม้ผลิเพื่อเฉลิมฉลอง
他有橄榄球春季资格庆祝。
พ่อชอนตัดสินใจพาครอบครัวไปทานอาหารที่ร้านอาหารหรู
决定带领餐厅吃饭，
ระหว่างทางไมเคิลก็ได้รู้จากปากของลูกชายคนเล็ก
中
ถึงความสามารถทางการเงินของครอบครัวพวกเขา
财力
ชอนไม่เพียงแต่มีธุรกิจในเมืองเมมฟิสทั้งหมด
菲斯
เขายังบริหารร้านอาหารแฟรนไชส์มากกว่า แปดสิบ แห่ง
厅
และยังมีธุรกิจอื่นๆอีกมากมาย
还有许多其他产业。
แอนนี่เป็นนักออกแบบภายในที่มีชื่อเสียง
安妮则是著名设计师，
อิทธิพลในวงการไม่ควรมองข้าม แต่สิ่งที่ทำให้ไมเคิลรู้สึกประหลาดใจที่สุดคือ
小区高外是
แอนนี่ในช่วงมหาวิทยาลัยเป็นหัวหน้าทีมเชียร์ลีดเดอร์
是小啦啦队队长，
ปัจจุบันลูกสาวก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของเธอ
下
และกลายเป็นสมาชิกของทีมเชียร์ลีดเดอร์ในโรงเรียน
小员
ขณะพูดคุยกลุ่มคนก็เดินมาถึงหน้าร้านอาหาร แต่เนื่องจากเวลานัดยังไม่ถึง
门口，时间还没到，
ดังนั้นแอนนี่จึงตอบสนองตามคำขอของเด็กๆโดยไปที่ห้องสมุดก่อน
便应孩子们要求图书馆
และซื้อหนังสือนิทานมาหลายเล่ม
故事书。
ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อพวกเขากินข้าวเสร็จและกลับถึงบ้าน
家后，
แอนนี่ก็ยังเหมือนเดิม
以前一样
อ่านนิทานก่อนนอนให้เด็กๆ
故事，
ไมเคิลที่ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนฟังอย่างตั้งใจ
入神，
ลูกสาวคนโตยืนอยู่ที่ประตูอย่างมีความสุขเพราะฉากแบบนี้
口，因为这样的情景，
บรรจุช่วงเวลาที่สวยงามในวัยเด็กมากมาย
时光转眼间圣诞来临，一家人
ชั่วพริบตาวันคริสต์มาสก็มาถึง ครอบครัวถ่ายรูปกันเหมือนเช่นเคย แต่แตกต่างจากครั้งก่อน
拍照，但不同的是，
ครั้งนี้ในกล้องมีเด็กชายผิวดำเพิ่มเข้ามา
男孩当照片做成
เมื่อภาพถ่ายถูกทำเป็นการ์ดและส่งให้เพื่อนและครอบครัว
时，
ข่าวลือที่คาดไว้ก็เริ่มตามมา
随之而来，
แอนนี่กลายเป็นจุดสนใจที่ถูกพูดถึงในหมู่ผู้หญิงชั้นสูง
焦点
มีคนพูดว่าเธอรับเลี้ยงคนผิวดำเป็นเพราะความรู้สึกผิดต่อคนผิวดำ
收养黑人出于对黑人愧疚，
และยังมีคนพูดว่าเธอต้องการใช้การกุศล
慈善为
เพื่อโปรโมทร้านของตัวเอง
宣传，
แม้กระทั่งมีคนเริ่มเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาวเธอ เพราะไมเคิลเป็นคนผิวดำที่สูงใหญ่
安慰素不相识
ซึ่งเธอไม่รู้จัก
黑人
เมื่อเผชิญกับคำถามและการเยาะเย้ยจากผู้หญิง
嘲讽
แอนนี่เลือกที่จะไม่โต้แย้ง เพราะเธอไม่ต้องการมีปากเสียงกับพวกนี้
争辩，些
คนที่มีใจสกปรก
龌龊的人费。
แต่เมื่อกลับถึงบ้าน เธอก็รีบไปหาลูกสาวทันที ถามเธอว่ารู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับการมีไมเคิลอยู่หรือไม่ แม้ว่าเธอจะได้รับผลกระทบจากข่าวลือบางอย่าง แต่ลูกสาวที่ใจดี ก็ยังหวังว่าไมเคิลจะอยู่กับพวกเขาตลอดไป เพราะว่าเธอก็ไม่อยากเห็นไมเคิลต้องตกอยู่ในสภาพไร้บ้านอีกครั้ง ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อเธอเห็นไมเคิลที่มีปฏิสัมพันธ์อย่างอ่อนโยนกับเด็กๆ ความกังวลเล็กน้อยที่มีอยู่ในใจ ก็หายไปอย่างสิ้นเชิง เธอเชื่อว่าความบริสุทธิ์และความดีของไมเคิลควรได้รับความอ่อนโยนจากโลก ดังนั้นวันถัดไปที่ห้องสมุด เมื่อเพื่อนร่วมชั้นทุกคนมองไมเคิลด้วยสายตาเย็นชา เธอกลับนั่งข้างไมเคิลอย่างตั้งใจ ไมเคิลก็เข้าร่วมทีมฟุตบอลอเมริกันอย่างเป็นทางการในไม่ช้า มองดูเขาสามารถยกของหนักได้ถึงสี่คน โค้ชรู้สึกดีใจและพอใจจากใจจริง รู้สึกว่าในที่สุดก็ได้สมาชิกที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามเมื่อการฝึกซ้อมเริ่มขึ้น เขาก็เกือบจะสูญเสียความมั่นใจทั้งหมด เพราะว่าไมเคิลแม้จะมีสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยม แต่เขากลับไม่รู้เรื่องทักษะฟุตบอลอเมริกันเลย ไม่ก็จับคู่ต่อสู้หรือแบกคนไล่บอล ไม่ว่าโค้ชจะสั่งอย่างไรเขาก็ดูเหมือนจะไม่เข้าใจ และความสนใจของเขาก็ยังไม่สามารถมุ่งมั่นได้ มักจะถูกลูกโป่งที่ลอยอยู่ในท้องฟ้าดึงดูด ตอนแรกที่แอนนี่และครอบครัวรับไมเคิลมา โค้ชยังพบว่าไมเคิลดูเหมือนจะไม่อยากทำร้ายคนอื่น ถ้าต่อไปเป็นแบบนี้เรื่อยๆ เขาจะไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันฤดูใบไม้ผลิได้ แม้แต่การแข่งขันฤดูใบไม้ร่วงก็อาจไม่มีโอกาสได้ลงสนาม เพื่อให้ไมเคิลพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ลูกชายคนเล็กที่มีน้ำใจและรักฟุตบอลอเมริกัน เริ่มใช้ช่วงปิดเทอมฤดูร้อนในการฝึกซ้อมพิเศษให้เขา ตั้งแต่นั่งคลานท็อปไปจนถึงวิ่งกลับ จากการออกกำลังกายแบบนักกล้ามไปจนถึงการยกขาสูง จากความสามารถในการตอบสนองไปจนถึงการวิ่งตามกลยุทธ์ ลูกชายคนเล็กสามารถกล่าวได้ว่าได้ใช้วิธีการฝึกซ้อมที่คิดได้ทั้งหมด ทั้งหมดนี้ได้ถูกใช้กับไมเคิลอย่างทั่วถึง แม้กระทั่งบางครั้งเขายังยินดีที่จะทำหน้าที่ อุปกรณ์ออกกำลังกายที่ไมเคิลต้องการ และหลังจากการฝึกซ้อมในช่วงวันหยุดหนึ่งช่วง สภาพร่างกายและความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลอเมริกันของไมเคิลก็ได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างมากโดยไม่รู้ตัว อาจจะไม่อยากเป็นคนไร้สถานะอีกต่อไป วันหนึ่งไมเคิลได้ไปหานี่อย่างกระทันหัน และขอให้เธอช่วยเขาสมัครสอบใบขับขี่ เพราะในอเมริกาการมีใบขับขี่ก็เหมือนกับการมีบัตรประจำตัว แต่เมื่อแอนนี่ตกลงและพาเขาไปลงทะเบียน กลับพบว่าในระบบราชการไม่สามารถค้นหาข้อมูลของเขาได้เลย นี่หมายความว่าไมเคิลตอนเกิด ชื่อที่ลงทะเบียนไม่ใช่ชื่อในปัจจุบัน เนื่องจากไมเคิลก็ไม่รู้ว่าชื่อจริงของเขาคืออะไร ดังนั้นแอนนี่ที่ไม่มีทางเลือก ตัดสินใจที่จะรับไมเคิลเป็นบุตรบุญธรรมอย่างถูกกฎหมาย แบบนี้ไมเคิลก็จะสามารถลงทะเบียนตัวตนใหม่ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอเล่าแนวคิดนี้ให้สามีชอนฟัง แต่ในใจของครอบครัว ชอนกลับแสดงความเห็นค้านเป็นครั้งแรก เพราะการรับเลี้ยงที่แท้จริง หมายความว่าจะต้องรับผิดชอบชีวิตของเขาทั้งหมด และไมเคิลแทบจะไม่พูดเลย พวกเขาไม่เข้าใจอดีตของเขาเลย แม้จะพาเขาไปหาจิตแพทย์ ก็ไม่แน่ว่าจะสามารถถามให้เข้าใจได้ เพราะไมเคิลเก่งที่สุดในการลืม เขาไม่เคยโกรธและไม่สนใจว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต จริง ๆ แล้วนี่คือสัญชาตญาณการป้องกันตัวของไมเคิล การบาดเจ็บที่ยาวนานทำให้เขามีความรู้สึกเฉยชา แม้จะรู้สึกว่าคำพูดของชอนมีเหตุผลมาก แต่แอนนี่ยังคงยืนกรานในตัวเอง เพราะไม่สามารถต้านทานการออดอ้อนของเธอได้ สุดท้ายชอนก็ยอมตกลง ต่อไปก็ต้องดำเนินการเรื่องการรับเลี้ยง เดิมทีคิดว่ากระบวนการนี้จะยุ่งยากมาก แต่เจ้าหน้าที่กลับบอกแอนนี่ เนื่องจากสิทธิการดูแลไมเคิลอยู่ที่รัฐบาล ดังนั้นเพียงแค่กรอกแบบฟอร์มง่ายๆก็พอแล้ว อย่างไรก็ตามแอนนี่กลับรู้สึกว่า ไม่ว่าอย่างไรควรแจ้งให้ทราบบ้าง มารดาแท้ของเด็กที่ถูกอุปการะ ดังนั้นหลังจากผ่านไปหลายขั้นตอน เธอได้พบกับย่านที่ยุ่งเหยิง และพบกับมารดาแท้ของไมเคิล เนื่องจากการเสพสารเสพติดเป็นเวลานาน มารดาแท้มีสีหน้าเหลืองซีดและดูไม่มีชีวิตชีวา สถานที่ที่เธออาศัยอยู่ก็มีความเหม็นเน่า แต่เพื่อไม่ให้เสียหน้าในที่สาธารณะ นี่เป็นความผิดของฉันจริงๆ เธอจึงได้แต่งตัวอย่างตั้งใจ แล้วจึงนั่งลงพูดคุยกับแอนนี่ เมื่อทราบว่าแอนนี่ต้องการอุปการะลูกชายของเธอ เธอจึงเตือนอย่างจริงจัง ว่าถ้าวันหนึ่งไมเคิลหายไป คุณก็ไม่ต้องรู้สึกแปลกใจ เพราะไม่ว่าเขาจะถูกอุปการะไปอยู่ที่ไหน เขาจะคอยแอบมาดูแลฉันเสมอ แต่ขณะที่พูดไปเธอก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้ง เพราะเธอเข้าใจว่าเธอไม่ได้ทำหน้าที่แม่ได้ดี แม้แต่ไม่รู้ว่าพ่อแท้ๆของเด็กคือใคร เช่นเดียวกับการเป็นแม่ แอนนี่เข้าใจความรู้สึกของเธอเป็นอย่างดี และบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะรับไมเคิลมาเป็นลูก เธอก็ยังเป็นแม่ของเขา ถ้าอยากเจอเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เธอไม่อยากให้เด็กเห็น สภาพที่เธอเป็นอยู่ในตอนนี้ ยิ่งไปกว่านั้นไม่อยากขัดขวางชีวิตใหม่ของลูกชาย อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ก็ถือว่าเป็นการชดเชยครั้งสุดท้าย หลังจากที่แก้ปัญหาการรับเลี้ยงทั้งหมดเสร็จ ลูกชาย แอนนี่ได้จัดประชุมครอบครัวขึ้นโดยเฉพาะ และถามไมเคิลต่อหน้าทุกคนในครอบครัว ว่าเขายินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้จริง ๆ หรือไม่ ไมเคิลกลับรู้สึกไม่เข้าใจเมื่อได้ยิน เพราะในใจของเขา เขาเชื่อว่าเขาได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงแล้ว และเขาก็เป็นสมาชิกของครอบครัวนี้แล้ว เขาคิดว่ามันเป็นเช่นนั้นมาแล้ว เมื่อพูดออกไปทุกคนก็หัวเราะออกมา มีเพียงแอนนี่ที่น้ำตาเริ่มคลอ เพราะเธอรู้สึกโชคดีและมีความสุข ไมเคิลจะไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไป อนาคตจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้น ผ่านไปสักพักไมเคิลก็ได้ใบขับขี่ตามที่หวัง เพื่อเฉลิมฉลองชอนยังซื้อรถปิกอัพให้เขา เพราะนี่คือของขวัญชิ้นแรกในชีวิต และยังมีราคาแพงอีกด้วย ดังนั้นไมเคิลจึงตื่นเต้นเรียกลูกชายคนเล็ก ให้ไปขับรถเที่ยวด้วยกัน อย่างไรก็ตามยังไม่ทันได้ขับออกไปไกล ทั้งสองคนก็เพลิดเพลินกับเพลงในรถ จึงชนเข้ากับรถบรรทุกที่ข้ามถนน เมื่อแอนนี่ได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวรีบมาที่เกิดเหตุ พบว่ารถปิกอัพถูกชนจนเกือบจะไม่สามารถใช้งานได้ แต่ลูกชายคนเล็กกลับได้รับแค่บาดแผลเล็กน้อย ตำรวจจราจรบอกเธอว่านี่ช่างเป็นปาฏิหาริย์ เพราะในกรณีปกติ เด็กในวัยนี้ถ้าชนกับถุงลมนิรภัย จะทำให้คอหักทันที อย่างไรก็ตามถุงลมนิรภัยกลับไม่รู้ทำไมถึงเปลี่ยนทิศทาง ลูกชายคนเล็กจึงรอดชีวิต หลังจากยืนยันว่าลูกชายคนเล็กไม่มีอันตรายถึงชีวิต แอนนี่จึงรีบไปตรวจสอบสถานการณ์ของไมเคิล ขณะนั้นไมเคิลนั่งยองอยู่ข้างถนนกอดหัวของเขา รู้สึกผิดอย่างลึกซึ้ง แอนนี่เห็นดังนั้นจึงรีบปลอบว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นเพียงอุบัติเหตุ และน้องชายของคุณก็ไม่เป็นอะไรมาก ดังนั้นไม่ต้องรู้สึกผิดมากเกินไป ไมเคิลได้ยินดังนั้นจึงวางแขนลงในที่สุด และในขณะนั้น แอนนี่พบว่าแขนของเขาเต็มไปด้วยเลือดและเนื้อ ที่แท้ในช่วงที่ถุงลมนิรภัยพุ่งเข้ามา ไมเคิลไม่ลังเลที่จะใช้แขน ป้องกันน้องชายไว้ข้างหน้า จู่ๆแอนนี่ก็คิดขึ้นได้อีก ตอนที่ตรวจสอบใบรายงานผลการเรียนของไมเคิลก่อนหน้านี้ ก็มีครูคนหนึ่งบอกเธอว่า การทดสอบความตระหนักในการป้องกันของไมเคิลสูงกว่าคน เก้าสิบแปด ในทั้งรัฐ ตอนนั้นเธอยังไม่กล้าจะเชื่อ ตอนนี้ดูเหมือนว่าผลการทดสอบนี้ไม่ได้พูดเกินจริง เนื่องจากอาการบาดเจ็บไม่รุนแรง ดังนั้นไมเคิลจึงกลับไปฝึกฟุตบอลอเมริกันอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามผลงานของเขายังคงแย่ ไม่ใช่การหยุดยั้งคู่แข่งไม่เต็มที่ก็คือการทำฟาวล์ โค้ชมองดูแล้วตัดสินใจที่จะยอมแพ้ แต่แอนนี่ที่ดูอยู่ข้างสนาม กลับนึกถึงวิธีการฝึกที่ยอดเยี่ยม จากนั้นเธอก็ไปที่ข้างไมเคิล แล้วดึงควอเตอร์แบ็กของทีมมาพูดว่า ต้องปกป้องเขาเหมือนที่ปกป้องฉัน เช่นเดียวกับคนอื่นๆในทีม ก็เป็นครอบครัวที่ต้องได้รับการปกป้อง อีดู ไม่สามารถให้ใครทำร้ายพวกเขาได้ ชัดเจนว่าแอนนี่เข้าใจการสอนตามความเหมาะสม และภายใต้การชี้แนะที่ถูกต้องของเธอ
他的正确引导下，
ไมเคิลก็เริ่มมีสติขึ้นจริงๆ
人有所醒悟。
เมื่อเขากลับลงสนามคนที่เขาต้องเจอก็กลายเป็นของเล่นของเขา
玩具
ไม่มีใครเป็นคู่แข่งของเขาโค้ชเห็นแล้วก็อึ้งไปทันที
对手口袋
เมื่อฟื้นตัวแล้วก็รีบไปถามแอนนี่ แต่แอนนี่พูดเพียงประโยคเดียว
请教一句
คุณต้องเข้าใจสมาชิกในทีมของคุณให้ดี
队员
ไมเคิลในไม่ช้าก็ได้พบกับ
迎来了
การแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกในชีวิต
比赛，
ครอบครัวก็มาอยู่ที่สนามเพื่อเชียร์เขา
家人喊助威。
อย่างไรก็ตามเขาขาดประสบการณ์ในการแข่งขัน และ
在经验堂
มักจะทำให้คู่แข่งหาจุดอ่อนในการป้องกันได้ ในขณะเดียวกันกลยุทธ์การเปลี่ยนตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม
战术
ยิ่งทำให้เขางงงวยอย่างสิ้นเชิง
找头脑
ไม่รู้ว่าควรจะบล็อกใคร
哪一个
ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นบนเวทีหรือลงมา
下
ต่างเริ่มดูหมิ่นไมเคิลอย่างบ้าคลั่ง เป็นเสือกระดาษที่มีแต่เปลือกนอก
麦克老虎
เนื่องจากความรักลูกแอนนี่ไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเอง
切安危
ลุกขึ้นยืนและด่าชายคนหลังอย่างโกรธเกรี้ยว
男人
ไม่ควรดูถูกลูกชายที่ดีของเธอ แต่การเถียงกันก็ทำได้แค่ระบายอารมณ์
大二最一
ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในสนามได้
况
ดังนั้นเธอจึงรีบโทรหาผู้ฝึกสอนอีกครั้ง
电话
ให้เขาหยุดทำตัวเหลวไหลรีบกอดบอลแล้ววิ่งไป
冲
อย่างไรก็ตามผู้ฝึกสอนไม่สามารถฟังคำสั่งของเธอได้
不可会
ดังนั้นเขาจึงตัดสายอย่างเด็ดขาด
电话
ในขณะนั้นการโจมตีและการป้องกันได้เปลี่ยนตำแหน่ง แต่ฝ่ายเรายังคงอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ
位置风
และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อมีการเสียคะแนนครั้งแล้วครั้งเล่าขวัญกำลังใจของสมาชิกในทีมค่อยๆลดลง
随着分下降
การยั่วยุจากฝ่ายตรงข้ามกลับกลายเป็นบ่อยขึ้น
翻
แม้กระทั่งมีคนหนึ่งเตะที่หัวของไมเคิลหลังจากที่เขาล้ม เตะเขาที่หัวอย่างแรง
后不一脚
แม้ว่านี่จะเป็นการฟาวล์ที่ร้ายแรงมากแต่ผู้ตัดสินกลับไม่สนใจ
犯规而不见
กลับยังให้คำเตือนที่ร้ายแรงเมื่อผู้ฝึกสอนตั้งคำถาม
质疑
ให้คำเตือนที่ร้ายแรงกับเขา
警告
ผู้ฝึกสอนที่ทนไม่ไหวเริ่มโกรธ
发飙
ชี้ไปที่จมูกของผู้ตัดสินแล้วตะโกนว่า
道
สมาชิกในทีมของฉันก็คือเด็กของฉัน
孩子
และฉันจะปกป้องพวกเขาเหมือนที่ปกป้องลูกชายของฉัน
护他们
ถ้าคุณยังไม่ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด
规则
ฉันจะไม่ยอมแพ้เพียงแค่นี้
罢休
อย่างไรก็ตามยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ
完
ไมเคิลก็รีบกอดเขาไว้
了他
จากนั้นเขาก็แสดงความดีใจ
表示
ไม่ต้องกังวลโค้ชมีฉันอยู่ที่นี่
在呢
ที่แท้คำพูดของโค้ช
番话
ได้กระตุ้นความรู้สึกปกป้องของไมเคิลในฐานะสมาชิกในครอบครัวอีกครั้ง
不语
ดังนั้นเมื่อกลับไปที่สนามเขาจึงเริ่มระเบิดพลังอย่างเต็มที่
爆发
เห็นได้ชัดว่าเขาเหมือนรถตักดิน
机一般
เขาได้ผลักคู่ต่อสู้ที่เคยเตะหัวเขาถอยหลังอย่างต่อเนื่อง
后退
ถ้าไม่ใช่เสียงนกหวีดที่ดังขึ้นทันเวลา
响起
เขาคงไม่เพียงแค่โยนคนออกจากสนาม แต่เขาจะผลักฝ่ายตรงข้ามไปที่สถานี
场外车站
ให้เขาเรียกแท็กซี่กลับบ้านไปเลย
走人
ไม่เพียงแค่นั้นในการแข่งขันถัดไป
比赛中
เขายังสามารถทำลายแนวรับของคู่ต่อสู้ด้วยตัวคนเดียว
防线
และยังพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะได้ในที่สุด
胜利
เมื่อได้ยินเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้องจากผู้ชม
突时
ไมเคิลรู้สึกเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในใจ
就感
ในขณะนี้เด็กชายที่เคยขาดความมั่นใจและสับสน
男孩
ในที่สุดเขาก็พบคุณค่าของตัวเองในสนามกีฬา
价值
และลูกชายคนเล็กที่มีนิสัยชอบถ่ายรูป
小儿子
ก็ได้บันทึกการแสดงที่ยอดเยี่ยมของไมเคิลไว้ทั้งหมด
录了下来
หลังจากนั้นเพื่อโปรโมทความสามารถของไมเคิล
后
เขายังได้ตัดช่วงเวลาที่ดีที่สุดของรถตัด
时刻
ออกมาแล้วบันทึกลงแผ่นดิสก์
盘
ส่งไปยังทีมฟุตบอลอเมริกันของมหาวิทยาลัยต่างๆ ไม่ผิดหวังโค้ชจากทุกมหาวิทยาลัย
练
หลังจากได้ดูต่างก็ประทับใจในพรสวรรค์ของไมเคิลอย่างลึกซึ้ง
负
บางคนถึงกับบินมาที่โรงเรียนในวันถัดไป
学校
เพียงเพื่อจะได้เห็นความสามารถของไมเคิลด้วยตาตนเองและคว้าโอกาส
献祭
และไมเคิลก็ไม่ทำให้ใครผิดหวัง
失望
เมื่อถูกขอให้ต่อสู้กับผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีม
抗时
เขาใช้เวลาเพียงหนึ่งวินาทีในการทำให้ฝ่ายตรงข้ามล้มลง เมื่อมองไปที่เด็กหนุ่มที่มีทั้งพรสวรรค์และความแข็งแกร่ง
块头
ทุกคนในที่นั้นต่างมองเขาเหมือนกับมองเห็นอัญมณี
猪
ต่างพากันเสนอเงื่อนไขที่ดีเพื่อแย่งชิง
争抢
บางคนรับประกันว่าการเข้าเรียนจะทำให้เขาเป็นตัวจริงของทีม
发助力
บางคนสัญญาว่าจะให้ค่าอาหารตลอดสี่ปีในมหาวิทยาลัย
伙食费
มหาวิทยาลัยมิสซิสซิปปียังมีวิธีการที่แตกต่างออกไป
进
เพื่อเอาใจลูกชายคนเล็กที่เป็นตัวแทนของไมเคิล
儿子
ไม่เพียงแต่สัญญาว่าในการแข่งขันนัดแรก
赛
จะให้ลูกชายคนเล็กนำทีมลงสนาม ยังอนุญาตให้เขาโยนเหรียญกลางสนามเพื่อตัดสินสิทธิ์การเล่น
定球权
สำหรับแฟนบอลแล้ว
来说
นี่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
殊荣。
อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญกับคำเชิญจากมหาวิทยาลัยชั้นนำที่ไม่ขาดสาย
邀约
แอนนี่ไม่รู้สึกดีใจเลยเพราะแม้จะสมัครในฐานะนักกีฬาที่มีความสามารถพิเศษ
起来，申请
ผลการเรียนทางวัฒนธรรมของไมเคิลในปัจจุบัน
成绩
ก็ยังไม่สามารถถึงเกณฑ์การรับเข้าของมหาวิทยาลัยชื่อดังได้
标准
ชอนคิดว่าการไปเรียนที่วิทยาลัยอาชีวะก็ไม่เลว
尝不可
แต่แอนนี่กลับคัดค้านอย่างหนักเพราะถ้าไปเรียนที่วิทยาลัยอาชีวะที่ไม่เป็นที่นิยม
反对学校
โอกาสที่ไมเคิลจะเป็นนักกีฬาอาชีพ
的机会
ก็จะตามไปแช่น้ำด้วย
泡汤
ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียโอกาสดีๆนี้
好苗
แอนนี่ไม่ลังเลที่จะใช้เงินจำนวนมากเพื่อเชิญคุณซูอดีตนักเรียนจากโรงเรียนเก่ามาช่วย เพื่อสอนการบ้านของไมเคิลโดยเฉพาะ
姐功课
ในที่สุดฟ้าก็ไม่ทำให้คนที่พยายามผิดหวัง
新人
ภายใต้การสอนของคุณครูสู่
导下
ไมเคิลมีผลการเรียนในทุกวิชาเพิ่มขึ้นอย่างมาก
课
ต่อไป
科成绩都有了巨大提升。
ในขณะเดียวกันภายใต้การนำของไมเคิล
下
ทีมฟุตบอลอเมริกันของโรงเรียนก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว
进
ในที่สุดก็ได้แชมป์ฟุตบอลอเมริกัน
私立
แชมป์การแข่งขันของโรงเรียนเอกชน
军
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงปลายภาคเรียนปีสาม และถึงเวลาที่ไมเคิลต้องตัดสินใจ
定
ว่าจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยไหน
读的
ในช่วงเวลาสำคัญนี้
课
แม้ว่าเขาจะลังเลอยู่กับมหาวิทยาลัยชั้นนำสามแห่ง แต่ท่ามกลางแสงไฟและการจับตามองของนักข่าว เขาเลือกมหาวิทยาลัยมิสซิสซิปปีในที่สุด
学
ต่อไปเพียงแค่ไมเคิลสอบครั้งสุดท้าย
考试
ผลการเรียนในทุกวิชาต้องผ่านเกณฑ์ เขาก็จะสามารถจบการศึกษาได้อย่างราบรื่น และเข้ามหาวิทยาลัย
学
น่าเสียดายที่เขาต้องสอบตกในวิชาภาษาจีน
课
ดังนั้นเขาจึงต้องเขียนเรียงความเพิ่มเติมเพื่อชดเชยคะแนน
分
ในตอนแรกไมเคิลคิดไม่ตกและไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน
下手
จนกระทั่งชอนเล่าเรื่องหุบเขามรณะให้เขาฟัง
故事
อัศวินหกร้อยคนรู้ดีว่าการวิ่งเข้าไปในหุบเขานั้นจะต้องตายแน่ แต่ทุกคนยังคงมองความตายเหมือนบ้านและเดินหน้าต่อไป
无疑前
ไมเคิลรู้สึกว่านี่คือความกล้าหาญ
七
และยังเป็นเกียรติยศอีกด้วย เพราะท้ายที่สุดแล้วหากต้องการผ่านพ้นชีวิตที่เลวร้าย
要想
ไม่ใช่แค่มีโชคดีเพียงอย่างเดียว
够的
ตรงกันข้ามความกล้าหาญคือสิ่งที่นำมนุษย์ออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก
人类
และเกียรติยศคือแรงผลักดันให้ผู้คนก้าวสู่ความสูงใหม่
动力
ดังนั้นแม้จะเป็นเพียงคนธรรมดา
红人
ก็ต้องแสวงหาความกล้าหาญและแสวงหาเกียรติยศ
荣誉
เมื่อเห็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจนี้ คุณครูภาษาจีนก็รู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้ง
动
สุดท้ายให้ไมเคิลได้เกรดดีเยี่ยม
优秀
แค่ไม่มีอะไร ก็แบบนี้แหละไมเคิลได้คะแนนตามเกณฑ์ทั้งหมดและจบการศึกษาอย่างราบรื่น
毕业
อย่างไรก็ตามขณะที่ทุกคนในครอบครัวคิดว่า เขากำลังจะมีอนาคตที่สดใส
时
คนจากสมาคมกีฬานักศึกษากลับมาหาเขาอย่างกระทันหัน
来
และขอพูดคุยกับไมเคิลเป็นการส่วนตัว
谈谈
ที่แท้หลังจากที่ไมเคิลเลือกมหาวิทยาลัยมิสซิสซิปปี โค้ชมัธยมของเขาก็ถูกดึงไปสอนที่นั่นเช่นกัน
后教
บวกกับที่คู่สามีภรรยาแอนนี่ก็เคยเรียนที่นั่น
书
และยังบริจาคเงินให้กับโรงเรียนเก่าบ่อยๆ ดังนั้นคนจากสมาคมกีฬาจึงสงสัยอย่างมีเหตุผล
怀疑
ว่าในตอนแรกครอบครัวแอนนี่รับไมเคิลมาเลี้ยง
克尔
แค่ต้องการส่งเสริมบุคลากรให้กับโรงเรียนเก่า
在
ไม่อย่างนั้นใครจะให้ความช่วยเหลือกับคนผิวดำที่ไม่รู้จัก โดยไม่มีเงื่อนไขมากมายขนาดนี้
不能
เมื่อได้ยินคำพูดนี้ไมเคิลก็คิดขึ้นมาอย่างกระทันหัน เดิมทีเขาสนใจมหาวิทยาลัยเทนเนสซีมากกว่า เพราะที่นั่นไม่เพียงแต่ใกล้บ้าน
去进
ยังมีทีมฟุตบอลอเมริกันที่แข็งแกร่งที่สุดอีกด้วย แต่ต่อมาเขาก็จบการศึกษาเช่นกันจาก
对密
อาจารย์ซูจากมหาวิทยาลัยมิสซิสซิปปี
时
ได้เล่าเรื่องสยองขวัญเกี่ยวกับเทนเนสซีให้เขาฟัง
故事
ทำให้เขาที่ขี้กลัวตกใจอย่างมาก
下
ไม่เพียงเท่านั้นแม้ว่าในบ้านจะไม่มีใคร
个人
เคยบังคับให้เขาเลือกมิสซิสซิปปี แต่ก็มีหรือไม่มีการบอกใบ้ให้เขาอยู่บ้าง
西比是
ขณะที่ความทรงจำต่างๆไหลเข้ามาในหัว
脑海
ไมเคิลที่เพิ่งเป็นผู้ใหญ่และความคิดยังไม่โตเต็มที่
克尔
ก็เริ่มสงสัยในความจริง
怀疑。
ดังนั้นเขาจึงโกรธและไปหาแอนนี่
安妮
ตั้งคำถามว่าเธอรับเลี้ยงเขาเพราะอะไร
自己
เป็นเพราะความเห็นแก่ตัวหรือจริง ๆ แล้วมีจิตใจที่ดี
心肠
อย่างไรก็ตามไม่รอให้ฝ่ายตรงข้ามอธิบายเขาก็หันหลังและเดินออกไปด้วยความโมโห
时开
จนถึงกลางคืนเขาก็ยังไม่กลับบ้าน แต่กลับวิ่งไปที่ชุมชนที่แม่แท้ๆของเขาเคยอยู่
家社区
สอบถามพวกแก๊งเกี่ยวกับที่อยู่ของแม่แท้ๆ
下落
ไม่คาดคิดว่าเขาจะไม่ได้ข้อมูลที่มีประโยชน์ยังถูกหัวหน้าแก๊งล้อเลียนอีกด้วย
信息一番
ในตอนแรกไมเคิลไม่ได้ใส่ใจการล้อเลียนของพวกเขา
欣赏
ใครจะรู้ว่าพวกเขายิ่งพูดยิ่งหยาบคาย
脏
แม้กระทั่งเริ่มดูถูกครอบครัวของแอนนี่
一家
แม้ว่าเขาจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความรักต่อพ่อแม่บุญธรรม
怀疑
แต่ในใจลึกๆไมเคิลก็ห่วงใยครอบครัว
迈克尔
เขาก็ยังไม่สามารถอดทนต่อความโกรธได้ เขาจึงลงมือทำร้ายพวกอันธพาลอย่างหนัก อยู่คนเดียวในที่นั้น แต่ไม่คาดคิดว่าในระหว่างการต่อสู้
他不小心
เขาเผลอผลักเปลเด็กล้มลง เด็กทารกในนั้นก็ส่งเสียงร้อง
阵间
เสียงร้องไห้ที่แหลมสูง และเสียงนี้ทำให้ไมเคิลนึกถึง
响起了
วัยเด็กที่แตกสลายของเขา และทำให้เขาตระหนักอีกครั้งว่า
到
ไม่ว่าจะเป็นความจริงใจหรือความเสแสร้ง
怀疑
ก็คือครอบครัวของแอนนี่ที่ช่วยชีวิตเขา ในขณะเดียวกันแอนนี่ก็เริ่มสะท้อนความคิด
思
ว่าเธอทำสิ่งต่างๆ มากมาย แต่กลับไม่เคยถามความคิดเห็นของไมเคิลเลย
情见
ดังนั้นวันถัดมาเธอจึงขับรถไปคนเดียว
车
มาถึงชุมชนคนผิวดำเพื่อค้นหาไมเคิล พอดีในขณะนั้นไมเคิลก็โทรเข้ามา
话
ขนาดใหญ่พิเศษ
约他
นัดเธอไปพบที่ร้านซักรีดใกล้ๆ และแบบนี้ทั้งสองคนในที่สุดก็ได้
彼此
ช่วงเวลาที่ได้เปิดใจต่อกัน ไมเคิลพูดว่าตอนเด็กๆแม่มักให้ฉันหลับตา
迈克母亲
เพื่อไม่ให้ฉันเห็นสิ่งสกปรก
目的是而
และนี่ก็ทำให้ฉันรักษาความบริสุทธิ์ในใจได้จริง ๆ
可
แต่ในทางกลับกันก็ทำให้ฉันมี
成了
บุคลิกที่หลีกเลี่ยงเมื่อเผชิญปัญหา แต่หลังจากเมื่อคืนนี้ฉันตระหนักว่า
到
ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเท่านั้นถึงจะแก้ไขได้ ฟังไมเคิลที่ไม่ค่อยพูดจา
克尔
วิเคราะห์จุดบอดในบุคลิกภาพของตัวเอง
区
แอนนี่รู้สึกมีความสุขและซาบซึ้งในใจ ในขณะเดียวกันเธอก็เปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา ว่าก่อนหน้านี้เป็นความประมาทของฉันจริง ๆ ไม่ได้สอบถามความคิดของคุณเลย
法
ต่อไปนี้ทุกเรื่องของคุณ
事情
เราจะเคารพการตัดสินใจของคุณ แม้ว่าคุณจะบอกว่าไม่อยากเรียนมหาวิทยาลัย เราก็จะไม่เข้าไปยุ่งหรือบังคับคุณ ในที่สุดชีวิตของคุณคุณเท่านั้นที่สามารถควบคุมได้ และไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไร เราในฐานะครอบครัวจะสนับสนุนคุณ
支持
หลังจากที่เปิดใจต่อกัน
后
ไมเคิลได้พบกับคนจากสมาคมกีฬาอีกครั้ง ครั้งนี้เขามีความมั่นใจอย่างมาก
定的
เขาเลือกมหาวิทยาลัยมิสซิสซิปปีอีกครั้ง
学
เมื่อถูกถามถึงเหตุผลเขาเพียงพูดว่า
句
ที่นี่คือสถานที่ที่ครอบครัวของฉันเคยเรียน ฉันควรติดตามรอยเท้าของพวกเขา
不
ไม่นานวันเปิดเทอมก็มาถึง
天
แอนนี่และครอบครัวมาส่งไมเคิลด้วยกัน
克尔
ทุกคนมีรอยยิ้มบนใบหน้า เพียงแค่แอนนี่ที่มีน้ำตาในดวงตา
光
ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเพียงแม่บุญธรรม
木
แต่ความรักของเธอไม่ได้น้อยไปกว่าความรักของแม่แท้ๆ มองดูลูกชายที่รักในที่สุดก็ได้พบกับความสำเร็จ เธอจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร และไมเคิลก็เห็นใจที่อ่อนโยนของเธอ
心
ดังนั้นเขาจึงเดินเข้าไปหา
去
และให้กอดใหญ่กับเธอ
报
ต่อมาไมเคิลในช่วงเวลาที่มหาวิทยาลัยมิสซิสซิปปี
间
ประสบความสำเร็จในการคัดเลือกเป็นทีมที่ดีที่สุดในประเทศ
容
คุณครูซูช่วยเขาได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่น
称号
ลูกสาวคนโตเดินตามรอยแม่เข้าร่วมเชียร์ลีดเดอร์ที่มหาวิทยาลัยมิชิแกน
足迹对
และลูกชายคนเล็กก็ได้รับทุกอย่างที่โค้ชสัญญาไว้ ยูเอลฟังอย่างตั้งใจ จุดอ่อนกำกับโดยจอห์นลีแฮนคอก
知道
แซนดาราบูลล็อกและควินตันแอรอนแสดงนำ
主演
ภาพยนตร์ชีวประวัติที่เข้าฉายในปี สองพันเก้า
电影
ภาพยนตร์นี้ดัดแปลงมาจากนักฟุตบอลอเมริกัน
纽约
ประสบการณ์จริงของไมเคิลโอเฮอร์
经历
เขาเข้าร่วมการดราฟต์ เอ็น เอฟ แอล ในปี สองพั เก้า
会上，以第二十
ถูกเลือกโดยทีมเรเว่นในอันดับที่ยี่สิบสาม
为选中，
และในปี สองพันสิบสาม เขาได้รับรางวัลซูเปอร์โบว์
获得
เอ็น เอฟ เอล
二零一四年
แอน เขาเซ็นสัญญามูลค่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์
身价
กับทีมเทนเนสซีไททัน
团队
ไม่มีข้อสงสัยไมเคิลโชคดีเขามีพรสวรรค์ด้านกีฬาเหนือชั้น
是幸运的，天赋
และได้รับความช่วยเหลืออย่างมีน้ำใจจากครอบครัวแอนนี่
帮助
แม้ว่าเขาจะเคยประสบกับความทุกข์ยาก
难
ในที่สุดก็ได้รับความสุขและความสำเร็จแต่สิ่งที่น่าเสียดายคือ
成功。的是，
ปัจจุบันไมเคิลได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับครอบครัวอุปถัมภ์
家
เนื่องจากข้อพิพาทเรื่องผลประโยชน์
关系
ความงดงามในอดีต
美好
ก็ได้หายไปภายใต้การปกปิดของผลประโยชน์
云散。
ที่ทำให้เจ็บปวดมากขึ้นคือ
是
เมื่อเปรียบเทียบกับโชคของไมเคิล
幸运，
ในชีวิตจริงยังมีความโชคร้ายมากกว่า
是不幸。
ความพยายามในการสร้างสันติภาพ
天
ในสถานการณ์ด้านมนุษยธรรม
中
ในตอนท้ายของภาพยนตร์ได้มีการประกาศรายงาน ชายผิวดำคนหนึ่งมีประสบการณ์ชีวิตที่เหมือนกับไมเคิล
经历
ความสามารถด้านกีฬาเหมือนกัน แต่กลับไม่มีโชคเหมือนกัน
天赋的幸运。
เขาที่ออกจากโรงเรียนตั้งแต่ยังเด็กในวันเกิดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
天
แอนโนกับพรสวรรค์ของเขา
天赋一起
เอฟเอ หมู่บ้านได้อ้างสิทธิ์อีกครั้งถูกฝังอยู่ในความสงบของแก๊ง ถูกฝังอยู่ในความขัดแย้งของแก๊ง ต้องยอมรับว่า
承认，
ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง
大多数
ส่วนใหญ่แล้วมนุษย์ที่เล็กน้อยมักจะยากที่จะต่อสู้กับโชคชะตา แต่สิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือ
是
หากต้องการเอาชนะโชคชะตาและฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิต ก็ต้องมีความกล้าที่จะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ถอยหลัง
七
ใช้แรงสุดท้ายของชีวิตให้หมดไป
气力
แม้ว่าในที่สุดอาจไม่ประสบความสำเร็จ
中
อย่างน้อยก็จะไม่ทำให้ชีวิตมีความเสียใจ
更
ยิ่งไปกว่านั้นมีคำกล่าวว่า
云
ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ยิ่งโชคดีมากขึ้นเท่านั้น แต่การพยายามไม่ใช่การทำซ้ำอย่างไร้จุดหมาย แต่เป็นการขัดเกลาทักษะและขยายมุมมองในขณะที่เหงื่อไหล
视野
เมื่อเราต่อสู้กับปัญหาในคืนและวันนับไม่ถ้วน
时
การยืนหยัดที่ดูเหมือนน่าเบื่อ แท้จริงแล้วกำลังทอผ้าของโอกาส
是望
การสะสมความรู้ทำให้ความคิดเฉียบแหลมขึ้น
经
การสะสมประสบการณ์ทำให้การตัดสินใจแม่นยำขึ้น
准
เช่นเดียวกับนักกีฬาในการฝึกซ้อมนับล้านครั้ง
中
ที่หล่อหลอมสัญชาตญาณในการคว้าแชมป์ นักวิทยาศาสตร์ที่จับความคิดสร้างสรรค์จากมหาสมุทรของข้อมูล
光
จุดเปลี่ยนที่ถูกยกย่องว่าเป็นโชคดี
转折点
มักจะเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของผู้ที่พยายาม แต่โชคที่แท้จริง
果幸运
มักจะเป็นเงาของความพยายามที่ติดตามอยู่เสมอเอาละวันนี้ขอจบการแชร์ภาพยนตร์ไว้เพียงเท่านี้
行。这里
ยินดีต้อนรับทุกคนให้กดไลค์แสดงความคิดเห็นและแชร์
发
ฉันคือปลาฉลาม รอคอยที่จะพบ